สวรรค์ปิด นรก เปิด อ้ามบ่ติ พี่น้องที่มีหนูยางช่วยยิงให้ผมกันนะครับ โอ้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 หอบตายแล้วตอนนี้หอบตายแล้ว หอบตายแล้ว แหมหล่อลิ้นลอกครู
เจ็ดผมมันไปไหนวะ มันบินพ้นไหนวะเอาลึกกูก็ตามเอาลึกเอาเล็ด ปลายพญาปลายพเยศเข้าต่อเข้าตุง ไม่พบมันอยู่ไหนแบบเป้า ปุ๊กูปุ๊กู <laughs> นั่นเจ้าเป็นลูกกเทวดาหรือว่างูแสงหวันหรือพระเจ้าค่ะ
ทำไมท่านมามองข้าเป็นงูแสงหวัน
เราเห็นเกล็ดท่านแววเหลือเกิน
แล้วท่านล่ะเป็นใครทำไมหัวถึงล้านป้านแป้ว
อย่านะอย่าเอาขี้แมวมาใส่ร้านเรานะ
ท่านเป็นใคร
เราคือพรานบุญพระเจ้าค่ะ
ท่านมาตามหาอะไร
เรามาตามหานางกินเลียเห็นมั้งไหม
ตามหาใครเขา
นางกินเลีย
อย่าแม่เม็ดทั้งจานเลย ตั้งกินตั้งเลียไม่เลือกสักทีเดียวเลย ข้าไม่เห็นนางกินเลียท่านหาเอาเองเถอะ
เอาเอกโอ้โหขวัญท่านขาวยั่วเยะจริงๆ
ทำไมจะไม่ขาวในเมื่อข้าใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่
โอ้โห อย่างเรานี่จะใช้ดอกบัวคู่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ท่านมีแต่ฟันปลอมถูเหือกถูตายายไหลแล้ว
ไม่ต้องใช้กันเลยครูไม่เห็นนางกินเลีย
ไม่เห็น
ไอ้บ้าวัน <laughs> ไอ้บ้ามึงเห็นนางกินเลียกูไหม มึงบอกมานะถ้ามึงไม่บอกต่อเดียวนะ
ใช่อะ
กูกินตับมันเลย
อันน่ะแม่ก็ตามมันกินแต่ตับตีนเลยไม่กินนะอุ้ย
ถ้าตีนหัวปวดได้คลอดหาเนี้ยโยนี้ ตายตายตาย
โอ้
ตายโอ้
โอ้
ตายโอ้ เล่นไม่ได้เล่น
ดูภาพช้าๆ เป็นภาพที่สวยงามหาดูที่ไหนไม่ได้ เหยียดแหม่ตัวตะวินปากกว้างทำไมท่าน
อย่าเป็นมันตุบปาก
โอ้ทอดปีกทอดปีกทอดปีกมันบินกำลังอีบินเร็ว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 
โอ้ย
วิกเวียวกูลึกกูเลี้ยววิกเวียวกูลึกกูเลี้ยว
เฮ้มึงเงินกินไหนดีไม่ใช่นกกรงหัวจุก เจ็ดแม่มควิกเคี้ยวควิกเคี้ยวกูปาไปแกล้งถงจ้องว่าเพลทไป จับมันไว้ นี่ท่านพรานบุญรู้หรือไม่
ทำไมหรือพระเจ้าค่ะ
มันไม่ใช่สัตว์อย่างโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นมันไม่ได้พูดภาษาบ้านเรา
ฮะ อ้าวแล้วมันพูดยังไง
ปลเกิกปลึงตึงตึงไตปึงตั้งตึงนุตุงตังติงติงติง
บอกจริงบอกจริงก็กูกงเลยตัวกู
ว้าว
มันบอกว่าถ้าไม่เอาเชือกผูกคอมันจะบินหนี
อ๋อถ้างั้นจัดให้เลยพระเจ้าค่ะ
ปลเกิงตึงตั้งปึงตั้งตองตั้งอ้ออ้อ
จริงจับจับจริงเลยบลโกงแต่บลตัวกุ้ยอ่ะ
มันหวารัดไอแน่นวันนี้เลย
อ๋อ
ปึงตึงปะลังกังตึงตั้งตึงตั้งเอเอ
นี่แต่จับใจจับใจจริงก็กงเลยหายใจไม่ออกอ่ะ
มันหวายแน่นวันนี้เลย
ว้าว
ท่านพรานบุญ
ทำไมหรือพระเจ้าค่ะ
ท่านจับนางกินรีเพื่อจะเอานางกินรีไปไว้ที่ไหน
เราจะพาไปถวายองค์พระสุทูลพระเจ้าค่ะ
พระสุทูลเสด็จ
มาเป็นรถบัสบันตรงแล้ว แน่นอนแล้วเจ้าเมืองเมืองนี้จะต้องตัดยาง
ท่านรู้ได้อย่างไร
มันใส่เกือกบอก
อุ้ย
ไม่ใส่ก็โหขอบกูเลย ปากมันช่างเปรตจะจริงๆแรงออกมาได้ปลือว่ากษัตริย์ตัดยาง เราเพิ่งกลับมาจากแตงปาล์มต่างหาก
เหมือนกัน
<laughs> อำมาตย์
พะยะค่ะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ป่าหิมพานต์นะพระองค์
ฮะ
เอา
ป้างแย่ปอมตบหน้าจอกรถบัสแตกแล้ว
ดีใจอ่ะ
แม่มึงติงต้องเบอ ตาย ที่นี่ป่าหิมพานต์เราจำไม่ได้เหรอ
ฮะ
สิงสาราสัตว์เยอะไปหมดกินนารียังมาเล่นน้ำเลยพะยะค่ะ
เหรอ กินอันนี้และน้ำที่นี่
ใช่พะยะค่ะ
สิงสารสัตว์มากมาย
ใช่พะยะค่ะ
<laughs>
ไอ้ไรโอ้
โอ
ห้ยัดแหมหน้าเปรตก็แล้วใจแหวนนั้นก็เหล่าปี้เข้าไปเลยโต กูต้องตกใจมึงไม่อย่างมึงตกใจกู
เอ๊ะตัวดำๆแบมๆเนี่ยมันตัวอะไรกันเนี่ย
อ๋อนี่จำข้าพเจ้าไม่ได้แล้วเหรอ
จำไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อโปรดจำไว้ในสมองเลยไอ้ตัวนี้ไงที่ส่งรูปมึงเรียนหนังสือไอ้เปรต
อ๋อไอ้ตัวทวงบุญคุณ
อุ้ย
ส่งลูกกูแค่2 เดือนทวงกูแล้ว
ไอ้ยาวให้ตายโอ่งที่มึงเล่นต่อหน้าคน ให้มึงตายโอ่งที่
5 เดือน
ให้แม่เต้าพี่น้องมึงชิบให้ที่
8 ปี ไอ้ตัวบุญคุณเนี่ยมันกินอะไรเรื่องมัน
มันกินทุกบาททุกสตังค์พะยะค่ะ
อ๋อแล้วเวลามันขี้ล่ะ
มันขี้เหนียวพะยะค่ะ
ท่านพรานบุญ
ทำไมหรือพระเจ้าค่ะ
รีบไปถวายรายงานก่อนมันจะปากเปรตไปมากกว่านี้
อ้าว
นางกินรีข้าจะดูแลไว้ท่านเอง
ขอบใจท่านมาก
ขอเชิญพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขอโทษ
เราต้องขอโทษท่าน
รู้ว่าเพื่อนไม่แรงอยู่อย่างเป็นทุกโล
เราขอโทษท่านเรายืนเหลาๆไปหน่อยพระเจ้าค่ะ <laughs> ข้อถวายทางควักพระเจ้าค่ะ
บังคม
ฮะ
บังคม
อันในคมอยู่ในควักเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรลุกขึ้นเติดปลานเปรต
อุ้ย
ก็ชื่อปลานบุญ
ปลานบุญเห็นไหมไม่ใช่โอ้
ถวายปีก เอาปีกถวายปีกไปอีโลโกกเปลือกเติก
ไอ้มันก็คือไม่ใช่แกน่ะ
มันว่ามันอยากมีแฟน
อ๋อได้เลยนี่เห็นว่าถ้าเราจับนางคินนารีได้แล้วท่านจะยกหัวโมงให้เรา
หัวเมืองไม่ใช่หัวโบง
ฮะ ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่
อ๋อ <laughs> ท่านเจ้าหัวโบงเราหรือ
หัวเมือง
ตัดดวงจับทุ่นกู
แกมาว่างรัดดวงอยู่
เอาหัวเปล่าไปก่อนไหม
เราเปลี่ยนเป็นแกงน้ำเคยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ถวายปีก
อุ้ย
ถวายปีก
พระเจ้าค่ะ
ถวายปีกอีโลโกกเปลือกเติก
เย็ดแม่
แปลว่าพลือวะเนี้ย
อ๋อปักแผลแบบนี้แล้ว
<laughs> ข้าพเจ้าจะถวายปีกแด่ท่าน นี่คือปีกของนางกินลีพระเจ้าค่ะ
ให้ปีกไปเลย
อ๋อ
ให้ปีกไปเลย ให้ปีกไป
รูปพลือไปนอนอยากให้ลูกกูคลุยแล้ว
ยักแม่ยักเม็ดเปล่าไหลเปรต กูนึกว่าติดแล้วตุ๊ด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 
นี่หรือปีกกินรี
อยากจะได้กินนารีหันมาทางนี้สิพระเจ้าค่ะยืนอยู่นี่แล้ว
ว้า
ว้าวเอา จอยมาไอ้ตา
มา
มาไอ้ตา
มา
ใจอะมึงปรับแล้วอย่าลงนะอย่าดื้อแต่นุ่นอย่าอยู่เฉยๆนะโอ้
พี่โลก
พี่ตายายมึงกินลี่
อะ
นี่กินลี่
อีนี่กินรีว่ากินยาดอง
กูกินทุกยี่ห้อแล้วที่เพื่อนเลี้ยงไอ้เปรต
ถ้าข้องฟรีแตกเลือดเปอีนี่
อามา
ใช่อ่ะ
นั่นแดงแดงกันก้นตาว่ากันซาดมัน
อ้าว
คนตาเมืองหวันดู
ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าสัตว์สวรรค์พระเจ้าค่ะ
โอ้ยตัวนี้สัตว์สวรรค์
สัตว์สวรรค์
ก็ตักเส้นต้องเส้นดิ
เอาไปทำไรบ้างอะ
เอาไปตำเพีย
กูปาตำรังน้ำ
นี่สัตว์สวรรค์เด้สัตว์น่ะหลอกอยู่
กูตีกว้างกูดปั๊มเดี๋ยว
ไป เอาเร็วๆ
ไม่เอาอะมา
มึงอย่าดื้อตาหาหมายเดี๋ยวมาเจ้า
เมื่อกินรีปลอม
มึงเร็วปลิวว่าปลอมเราอ่ะ
ก้องแต่ต้องเล่นน้ำในซ่าโนดาดู
เอาไม่มีสาโนดาได้กินนารีเล่นแล้วพรานบุญ
ถ้าอยากจะดูก็หาสระมาเองที่พระเจ้าค่ะ
เอาเราต้องขุดซ่าเองลุงเบอร์
อ๋ออยากจะได้สระใช่ไหม
ใช่แล้ว
สระนั้นหาได้แต่น้ำดูนี้หายากหน่อย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจะได้มิตรสระอโนดาตมาวางไว้ต่อหน้าท่าน
โอ้โห
ได้
เสกเนรมิตได้
เจ๊งอีตายแล้วก็กวน
มันจะเป็นไปได้เช่นไร
คอยท่าเลย
คอย
โง่ จะเป่าคาถามหาลาเรีย
จัดแม่ มาลาเลียมาลาเลีย
น้ำกุ้นนึกว่าเวียนคลอก
จัดแม่กาท่ามานิยมเราเสกไอ้ ซาอโนดาตมา
สระอโนดาตจงลอยมาวางต่อหน้าเราณบัดเดี๋ยวนี้
มาแล้ว
โอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
้
ที่ห้องเปล่า
โดโดโด
ใช่
ๆอีบาได้ปลือตะ
ถ้ามัน
โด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 มาแล้วโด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 มา
อโนดาตอยู่ไกลลาด
ย่าจีจากกูหันไปปลานูไป
เลย
เขาอยากอีเลสซะ
รีไม่เชื่อ
เราก็ไม่เชื่อเหมือนกันกินนารีเอ๋ย
แม่เอ้ยแม่
หาเป็นไปได้แล้วเพราะเรื่องยาก กินนารี
ขา
ท่านต้องเล่นน้ำให้เขาดูแล้วล่ะ
เล่นเปลือไม่จ้า
หันมาทางนี้ที่สระมาตั้งแล้ว
จ้า
โอ้ยะสองครั้ง
ไอ้ลงเปลือจ้าแก้ใต้อกรีทั้งตัวเติบอยู่
อามาตย์
พะยะค่ะ
จับนางกินนารีแค่ผ้า
อ๋อเราช่วยท่านด้วย
ไอ้พวกแพร่จะข่มขืนกันเดี๋ยวนี้
กินนารีพอปอกเปลือกออกแกเป็นเรียนขี้โดก
อามาตย์
ไม่มียุ่มเลย
จับนางกินนารีโยนลงสระอโนดาตเดี๋ยวนี้
กูติ้มตาลุด อย่าทำแรงๆมันเมามือไปเจ้าค่ะ นั่นตายเอาอีตายเที่ยนั้น นั่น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  โอ้โหกินนารี เอากินนารียามเธอขึ้นนั่งปากสะทำไมเธอจึงงดงามเหมือนเปรียดเย่งนี้
แม่อ่ำป้อมไปเป้กูตกใจอยู่
กูชมมึงนี่
จะตายอยู่แล้วยังปากดีนะนางกินนารีลงเล่นน้ำเดี๋ยวนี้
เป้า เข้าน้ำมีจริงกันแล้ว เห็นว่าหน้าแล้งไม่มีน้ำโอ้ตายตาย พระองค์พระเจ้าค่ะ เป็นสักขีพยานเราถอนขนให้ก่อนพระเจ้าค่ะ
ปราณบุญ
ทำไมหรือพระเจ้าค่ะ
เราอยากเห็นนางกินนารีเล่นน้ำไม่นานกว่านี้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวเราจัดให้ท่าน ผมเนี่ยอย่าพล้ำแล้วกูต้นยันตายเขาบอกมากูอย่าครบอ่ะ แล้วครบมือกูแล้ว
ให้นานหน่อย
พระเจ้าค่ะอุ้ย
ให้นานกว่านี้
เฮ้ยพอแล้วนะ
นานอีก
นานตายายมันกอดจะเงียบแล้ว
อ๋อ
หยัดแม่มุน
ไอ้ทองนี่มึงทำมาดุกดิกบงไอ้กูเลยทักที ทอง
ไปเนี่ยคอดเปื่อนเกินไป
ไม่กอดเพื่อหยัดผมบอกว่าต้องนำหมาว่าเลยขึ้นไหม
โอ้แมม
อย่านะอย่านะ
กูรู้ว่ามึงรู้ว่าแมมกูรู้ว่าประท้วงมึง
ประท้วงแม่มึงกูโกนอยู่ปีกี่สิบปีเหลือแล้วกูไม่ปลำตับเขา กินนารี ไทย ติดร่างกู ไอ้ตกตกใจอยู่หน้านี่แล้ว ติดร่างไหม
มา
ใช่
ไอ้ต้องตาย
แหมเสียงติงต่อมึง
ตายเร็วไม่ใจว่าตายเฮตายเร็ว
โต โดอีแกเอาลึกมาโด
อามา
รถตาย
ไอ้ต้องเป็นรับเลย
รถใต้กูเดี๋ยวผมเสี่ยวเปรียบโยหน้าโรงพักไอ้เหลา <laughs> นุ่งผ้าเถอะพระเจ้าค่ะกินนารี
ปราณบนเจ้าขา
ทำไม
ช่วยรีกลับบ้านกลับเมืองด้วยเถอะถ้าปราณช่วยได้พี่สาวคนจะยกให้ปราณคนเดียว
กินนารีอย่าโกหกเรานะเราช่วยท่านได้จริงๆ
ไม่ออกสงสารเธอป่านนี้ลูกร้องใหญ่แล้ว
รู้ได้ยังไงว่าลูกคิดถึงท่าน
เนี่ยลูกยากหนุ่ม
เปียกแม็กกู
มันมีโลกแล้วอ่ะเบ้อ
อ้าวปราณบุญ
ทำไมหรือพระเจ้าค่ะ
อีกินนารีมีลูกแล้ว
มีลูกแล้วน้ำนุ่มเพรื่อหมดเลยพระเจ้าค่ะ
เหรอ ส่งมันกลับบ้านกลับเมืองด้วย
งั้นข้าพเจ้าขอปีคืนให้กินนารีเถอะ
อย่า
ไอ้เจลักก็ เรื่องปีของนางกินนารีเราขอแสดงความเสียใจ
ทำไมหรือองค์สุทูล
เราจะเก็บเอาไว้ตากดีปรี
อุ้ย หมดสิทธิ์อย่าบัดก้อนของเราจ้ะ กินนารีอยากกลับบ้าน
เพคะรีเย็นหรือชู
เย็นแล้วหรือสงสัยว่าลีต้องกินท่อมมาอีกใช่ไหมเนี่ย
ต้องสงสัยฉันแบบทุก
<laughs> ไม่เป็นไรเราจัดให้ท่านบินได้
อันนี้กลับบ้านแบบโดยเร็วเลยนะคะ
เอาให้รวดเร็วเลยจะไปรวดเร็วกว่าอีซูซุไปรวดเร็วกว่ายามาฮ่า
ติดเทอร์โบ
ติดเทอร์โบให้เพราะเรามี
ขอแลเทอร์โบหน่อยค่ะ
นี่เราจะติดแล้วก็จุดท่านเอา เดี๋ยวนายไปจะใช้กันแล้ว